พระพุทธไสยาสน์ประดิษฐานอยู่ในวิหารวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพธิ์ เป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์ขนาดยาว1เส้น2วา2ศอก เทียบศอกได้90ศอก วัสดุปูนปั้นปิดทอง ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พื้นที่วิหารพระพุทธไสยาสน์เดิมเป็นวังของเจ้าครอกวัดโพธิ์ กรมหลวงนรินทรเทวี พระองค์เจ้าหญิงกุ พระเจ้าน้องนางเธอในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ครั้นในรัชกาลที่3ไฟไหม้วังหมด พระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวได้โปรดให้ขยายพื้นที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามออกไปให้เต็มวัง โดยทรงพระราชศรัทธาเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนาอย่างยิ่ง เมื่อบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นงานใหญ่ ก็ได้สร้างสัพพะตำราความรู้ไว้ในพระอาราม ประดุจเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของชาติ มีพระราชดำริว่ายังไม่เคยสร้างพระนอน จึงได้โปรดสร้างขึ้นในบริเวณพื้นที่ว่าง เป็นพระพุทธรูปสูงใหญ่คู่พระนครตั้งแต่ปีพ.ศ. 2373 โดยมีกรมหมื่นภูธรภักดี เจ้ากรมช่างสิบหมู่เป็นแม่กองควบคุมงานก่อสร้าง พระพุทธรูปไสยาสน์ปลูกศรัทธาเลื่อมใสให้แก่ผู้มาสักการะให้หลั่งไหลมาไม่ขาดสาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเคารพนับถืออย่างยิ่ง มีพระราชดำริให้เร่งตรวจสอบแรงสั่นสะเทือนจากยวดยานที่แล่นผ่าน อันจะเป็นอันตรายสู่องค์พระเป็นประจำทุกปี รัฐบาลได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนมงคลาราม น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ก็ได้เคยเสด็จพระราชดำเนินทรงปิดทองที่พระอุระด้วย
สนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิต เบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคล หรือเปิดไพ่พรหมยานที่แม่นยำและชัดเจน กับอาจารย์ Anya Prommayan ทักไลน์ ID 0935944646 หรือติดตามใน Facebook Anya Prommayan ได้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ